สวัสดีครับวิวัฒนาการของเครื่องบินรัสเซียตอนสงครามโลกครั้งที่2เครื่องบินของรัสเซียก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรหลังสงครามโลกครั้งที่2รัสเซียได้ต้นแบบเครื่องบินเจ็ตไปทำให้รัสเซียเริ่มพัฒนาขึ้นไม่มีอยู่ในตำราแต่ว่าแอดมินคิดว่าสหรัฐกับรัสเซียหรือว่าโซเวียตมีความใกล้ชิดกันร่วมมือกันมีอะไรก็มีเหมือนกันคนหนึ่งทำคนหนึ่งทำตามบางทีก็พากันเข้าป่าเข้าพงคนลอกก็ไม่ได้ดูล้มเหลวก็มีนะครับเพราะว่าสหรัฐต้องการสร้างโซเวียตมาคานอำนาจกับอังกฤษในช่วงนั้นสหรัฐก็ไม่ได้ไว้ใจอังกฤษจนโซเวียตเริ่มโตขึ้นก็เริ่มปีนเกลียวเริ่มแข่งขันเริ่มขยายอิทธิพลก็ผิดใจกันเกิดเป็นสงครามเย็นสงครามเกาหลีเป็นสงครามแรกที่ใช้เครื่องบินเจ็ตหรือว่าเครื่องบินไอพ่นหน้าตาก็จะคล้ายกันระหว่างเครื่องบินของสหรัฐกับโซเวียตมาสงครามเวียดนามเริ่มทางใครทางมันโซเวียตไป mig 21 ที่มีความเร็วสหรัฐไป F4 phantom มีความใหญ่และก็ความแรงเริ่มมีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศต่อมาสหรัฐไป F5 เล็กแล้วก็คล่องสร้างขึ้นมาเพื่อปราบ mig 21 มิกปรับตัวไม่ทันนะครับ การแข่งขันทำให้เกิดการพัฒนาด้วยปัญหาเรื่องความรู้ด้านเครื่องยนต์สหรัฐไปได้ไกลกว่ามิกถึงทางตันแล้วโซเวียตจึงไปหาซุคฮอยซึ่งเป็นบริษัทคู่แข่งและก็เริ่มสร้างเครื่องบินsu 27 ลำใหญ่2เครื่องยนต์มันถึงจะมีแรงพอนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นที่รัสเซียไม่ทำเครื่องยนต์เดี่ยวอีกเลยsu 27 ถือว่าเป็นผลงานเอกของโซเวียตโซเวียตก็เอาแบบของsu 27 ไปดัดแปลงไปเป็นsu 30 su 34 เพราะว่าถึงทางตันแล้วออกแบบใหม่ฉีกแนวไม่ได้องค์ความรู้ไม่มีไม่ทันสหรัฐแล้วก็ได้แค่ปรับเล็กๆน้อยๆจากsu 27 สหรัฐไป f 22 Raptor ล้ำยุคเป็นเครื่องบิน stealth รัสเซียก็มีโครงการsu 57 พยายามสู้แต่ว่าเรื่องเครื่องยนต์มันเป็นปัญหาของรัสเซียเป็นเทคโนโลยีเดิม เปรียบเครื่องยนต์ของสหรัฐไปใช้หัวฉีดแรงดันสูงแล้วแต่ว่าเครื่องยนต์ของรัสเซียยังเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์แม้แต่su 57 ยังใช้เครื่องยนต์แบบเดิมปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยและการวางเครื่องก็เหมือนกับsu 27 ไม่มีอะไรห่อหุ้มเพราะว่าเครื่องมีความร้อนสูงควันดำรัสเซียแก้เรื่องเครื่องยนต์ไม่ได้นะครับนั่นคือปัญหาของsu 57 ไม่กล้าออกงานประจำการไปพัฒนาไปวีด้าก็เพิ่งได้อีซ่ามาเมื่อไม่นานนี้มันเหมือนวัยรุ่นเพิ่งโตตอนโลโซปกแดงนะครับ ในระหว่างพัฒนาsu 57 มันไม่เสร็จสักทีราคาก็แพงก็จะมีนายพลหัวอนุรักษ์นิยมของรัสเซียเสนอโครงการใหม่แล้วครับเอาsu 27 มาอัปเกรดและก็ได้su 35 อารมณ์คนแก่คอมมิวนิสต์หัวโบราณที่ยังยึดติดกับอดีตคิดว่าsu 27 ก็คือที่สุดแล้วเหมือนกับคนยุคก่อนที่ชอบฟังเพลงยุคเก่าแล้วบอกว่าเพลงสมัยใหม่ไม่ได้เรื่องมันเป็นธรรมชาติของคนนะครับนักฟุตบอลเก่าๆก็จะคิดว่าตัวเองเก่งสุดนักฟุตบอลสมัยนี้ไม่ได้เรื่องคนยิ่งแก่ยิ่งอันตรายอีโก้จะสูงขึ้นเอาแต่ใจโวยวายใช้อำนาจมันเป็นธรรมชาตินะครับเมื่อคนแก่ตัวลงไปอ่อนแอลงไปก็จะโชว์พลังด้วยการใช้อำนาจกดคนหนุ่มเอาไว้มันเป็นสัญชาตญาณยิ่งคอมมิวนิสต์ไม่ต้องพูดถึงเอาแต่ใจนะครับ มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งรัสเซียจะยกเลิกโครงการ SU-57 แล้วมาทุ่มใส่ SU-35 มีการสู้กันระหว่างนายพลเก่ากับคนรุ่นใหม่ในกองทัพรัสเซียนายพลรุ่นเก่าถึงขั้นเอา SU-35 มาเก็บผลงานในซีเรียเพื่อไปอ้างที่จะล้มโครงการ SU-57 แต่ว่าทำไม่ได้นะครับอันนี้ถ้าใครติดตามข่าวจะรู้ว่าสู้กันดุเดือดมากนายพลรัสเซียยึดติดกับแบบของ su 27 ก็สั่งประจำการ su 30 su 34 เยอะมากรวมถึง su 35 ด้วยแต่ว่า su 35 มีไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าต้องแบ่งงบกับ su 57 นโยบายไปเชื่อกับ su 30 เครื่องบินหลายบทบาทมากไปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับคิดว่า su 30 จะทำได้ทุกอย่างพอมันทำไม่ได้ก็มาเร่งกับ su 34 แล้วก็ su 35 พอเกิดสงครามยูเครนก็ได้เวลาโชว์ผลงานแล้วละครับก็อย่างที่เราเห็นร่วงแบบระเนระนาดมันผ่านระบบป้องกันไม่ได้เสียทรงไปเยอะเสียหน้าเสียตาด้วยโดยเฉพาะกับ su 35 ซึ่งถูกผลักดันขึ้นมาจากนายพลขึ้นมาสู้กับ su 57 อันนี้ต้องบอกก่อนว่า su 35 ราคาไม่ถูกนะครับราคาพอๆกับ su 57 เพราะว่ามีการใช้อลูมิเนียมเกรดดีมาทำเป็นโครงสร้างของเครื่องบินอุปกรณ์ก็เอามาจาก su 57 เราก็คงประเมิน su 57 ได้ถ้ามายูเครนจะเป็นอย่างไรนั่นคือเหตุผลที่ su 57 ไม่มานะครับแล้ว su 35 ร่วงระเนระนาดแบบนี้มีการวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศว่า su 35 ไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วจบเกมแล้วละครับรัสเซียคงไปทุ่มกับ su 57 เพราะว่ามันไม่ต่างกันแต่ว่ารูปลักษณ์ของ su 57 แสดงถึงการพัฒนามากกว่านะครับปูตินต้องการออกจากร่มเงาของโซเวียตแต่ว่าแอดมินคิดว่ารัสเซียจะทำตลาดต่างประเทศสำหรับ su 35 แต่ว่าจะลดเกรดวัสดุลงมาลดอุปกรณ์ลงมายังมีใครสนใจ su 35 อีกไหม